วัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอวลเล่คลิปนี้เราก็มาดูโมเมนต์สุดน่าประทับใจ หลังจากจบการแข่งขันศึกชิงแชมป์สโมสรเอเชียในวันนี้ของ Diamond Food ครับ ซึ่งวันนี้ Diamond Food สามารถเอาชนะทีมจากมองโกเลียมาได้ สามต่อศูนย์ เลยครับ สามารถเก็บ สาม แต้มได้สำเร็จ พรุ่งนี้ถือว่าเป็นนัดสำคัญก็รอลุ้นกันครับ หลังจากจบเกมผู้เล่นของมองโกเลียมีการขอเจเจถ่ายภาพแล้วเจเจก็เดินข้ามแดนมาให้ถ่ายภาพเลย น่ารักมากๆเลยครับ ผู้เล่นสาวๆมองโกเลียก็รุมเจเจเลยครับ ขอถ่ายภาพกัน บรรยากาศผู้เล่นของมองโกเลียดีใจสุดๆครับ ที่ได้ถ่ายภาพกับเจเจ บางคนถึงกับมีการกระโดด นี่ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วดีต่อใจครับ อย่างเจเจก็ถือว่าเป็นระดับตำนานมือเซตระดับโลกอีกคน ที่แวดวงวอลเลย์บอลก็รู้จักเป็นอย่างดีอยู่แล้วครับ อย่างน้องผู้เล่นคนนี้ของมองโกเลีย เธอก็ถึงกับมีการกระโดดขึ้นไปมาเลยครับ ก็คงจะดีใจที่ได้ใกล้ชิดกับเจเจก็คงจะเป็นขวัญใจของเขา